สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่ดาวพาเพลินนะคะ ใน EP นี้พี่ดาวอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อว่าร้านเฮ้ย Coffee Classic ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอันนี้เราอยู่ที่ร้านเฮ้ย Coffee Classic นะคะ ร้านจะน่ารักมากเลยค่ะ จะเป็นแบบแนวกุ๊กกิ๊กหวานแหววนะคะ จะเป็นร้านกาแฟสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บาริสต้าของร้านนะคะ หรือว่าเจ้าของร้านด้วยนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำค่ะ
พี่น้ำนะคะ เป็นเจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ร้านน่ารักมากเลยค่ะ เรามาดูเมนูที่พี่ดาวสั่งกันนะคะ อันนี้ จะเป็น เฟรนช์ฟรายนะคะ เสิร์ฟพร้อมซอสมะเขือเทศเลยค่ะ อุ๊ย อันนี้ เหลือ3ชิ้น ทำไมคะ นี่เหลือให้ใครกินคะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น สุดยอดของทางร้านจะเป็น ของเล่นนะคะ ไม่ของเล่นค่ะ พูดผิด ของทานเล่นของร้านแล้วนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองทานดู คำใหญ่มากเลย ไม่ได้ แต่ว่า หวานกำลังดี ก็ไม่หวานเลี่ยนเกินไป แนะนำเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ที่ร้าน Coffee Classic ชื่อว่าร้าน เฮ้ย อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงตลาดไผ่ทองหลังตลาดไผ่ทองที่บ้านนะคะ ที่หาดใหญ่ของเรานี่เองนะคะ แนะนำเลยค่ะ แนะนำมาทานกันเยอะๆเลยนะคะ ร้านก็น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูร้านอีกนิดนึงนะมันบรรยากาศค่ะ อันนี้จะเป็นร้านเฮ้ย Coffee Classic นะคะ จะเป็นกาแฟสดโบราณชาไข่มุกแล้วก็ผลไม้ปั่น ขนมปังปิ้งไอติมนะ หน้าร้านก็จะให้บรรยากาศร่มรื่นดีนะคะ นี่เลย
นะครับ2 รายมาจากลำปาง2 รายนะครับนครศรีธรรมราช1และภูเก็ต1ครับ กลุ่มที่4 นะครับสมุทรสาคร 3 3นะครับ
ค่ะอันนี้หน้าร้านนะ จ้ะ
2 รายและสงขลาก็ได้มา
เข้ามาที่ร้านเลยค่ะ
ส่วนบ่อนพักพัฒการจากอำเภอ ท่า
I love coffee นะคะ I love coffee ค่ะ นี่เลยบรรยากาศเข้ามาในร้านนะคะ ปิดประตูเองอ่ะ ไม่มีใครมาปิดประตูให้เลยอ่ะ ใจดำมาก อันนี้นะคะ ถ่ายเข้าไปเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ I Love Coffee ค่ะ ทางร้านก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็น ขนมปังนะ จะเป็นไส้ต่างๆอะค่ะลูกค้า มีเค้กช็อกโก้นะคะ แล้วก็จะเป็น พวกน้ำอัดลมต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริการขนมด้วยนะคะ เป็นไฟรายนักเก็ตไก่ไก่ป๊อปชิคก้อนนี้ค่ะ จะเป็นเมนู coffee ต่างๆ กาแฟ ก็สามารถเข้าไปทานข้างในได้นะคะ ขออนุญาตผู้ชมนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะพี่ดาวพาเพลินต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับ EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ